โอเคกันดู คลิปนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากผ่านไปเกือบ5วันครับไม่ได้เล่นเกมเลย ก็บอกไปแล้วผมไม่ค่อยสบาย มันไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปขุดเหมืองครับนะ ขวานก็เก็บไว้ยังไม่ใช้ตอนนี้ ไอ้นี่เก็บไว้ยังไม่ได้ใช้ กระสุนนี่ก็เก็บไว้นะกระสุนเก็บไว้นะกระสุน อย่างนั้นเก็บไว้ตัวนี้เก็บไว้ ไอ้ถ่านเก็บไว้ อ่านม้า เอ้ยอ่านม้าไปด้วยนะเผื่อเจอม้าครับเนาะไป let's go จะไปทางไหนดีครับตอนนี้ ขอตรงไปเลยดีกว่าเนาะเราไม่ได้ตรงไปนานแล้ว เอ้ย ก่อนที่จะไปเรายังไม่มีนี่เลยของกินเลย เจอนี่ไงของกินเจอแล้วของกิน เป็นนก โอ้โหบะซบ มึงช่างล่อตาล่อใจกูจริงโอ้โหไม่โดนไอ้สัส มึงใช้กระสุนนี่ อ้าว ไหนอะ ดินปืนไอ้ตัวนี้แค่ดินปืน แล้วก็ตัวกระสุนตัวนี้ โอเคได้ละ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูยิงโดนหรอวะเมื่อกี้ แล้วเนี่ยเมื่อกี้ยิงโดนหรือวะ ต้องเอาตัวนี้มาก่อนครับคุณดูตัวนี้ ไอ้นกพวกนี้มันไอ้นี่ครับนะ ต้องเอาไข่พวกนี้มากินก่อนมาทั้งชีวิตก่อนที่จะไปนี่ครับไปล่า ไปล่าพุงมาล่าเพชร คิดมึงจะรอดไหม มึงจะรอดไหม มันรอดหรือเปล่าวะ ไม่รอดหรอกตายตาย ตอนนี้เราต้องล่าสัตว์ก่อนครับคุณดู อย่ามาป่วยนะตอนนี้อย่ามาป่วยนะจ๊ะ ผมลงคลิปช้าหน่อยครับไม่ค่อยสบายอะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ครับคลิปนี้หลังจากที่เราหาเพชรมีบ้านครบหมดก็ จะเปลี่ยนเกมไปเอาชีวิตรอด บนแพ บนแพนี่แหละ ดูคนดูไอ้นั่นดู อ้าวไม่โดนนี่หว่า เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ มัน กระสุนมันเล็กอะ หาตานี่มึงไม่รอดหรอกโดนแล้ว หน้ามันออกนี่มาแล้ว แค่นี้น่าจะพอนะไปเผาแล้วก็ไป ลงเหมืองดีกว่าครับนะ เอาไม้ไปเผาดีเหรอวะ ไข่ก็แดกเอาติดซะงั้นเรียบร้อยครับอ้วก ไม่น่าเลยวะต้องนอนครับนอน ขอตรงไปโน่นเดินตรงอย่างเดียวเลย หวังว่าข้างหน้ามันไม่ใช่ฤดูหนาวนะ ก่อนที่จะไปครับก่อน เอ้ยมันจะมืดพอดีวะเฮ้ย กลับบ้านก่อนไม่จะมืด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกมแล้วแหละนะ เฮ้ยข้างหน้าตัวอะไรวะ แรด หาหนีสิมึงหนี เอา เอ้ยมึงถึกจังวะ เสร็จเลยดิ24 5 นัด 6 นัดตาย เอ้ยแรดมึงถึกจริงวะ มึงมีอะไรต้องนี่บ้างวะ แล้วเราต้องไปเอาหินมาจากไหนวะ เป็นหวัดแล้วนะตัวเนี้ยเป็นหวัดแล้วเนี่ย กูเป็นหวัดแล้วเฮ้ย นี่ทิ้งไป หินเนี่ยทิ้งไป ไม่ได้ใช้หรอก ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ทางที่กูเดินมาตรงปะเนี่ยไป เดี๋ยวเขาไปหาหินข้างหน้าก็ ทำเตาเผาครับ มันต้องเผาก่อนที่มันจะเน่าเน่าเสีย เจอหมี หมีไม่เอาแล้วหมี กูตรงอย่างเดียวนะนี่ยังไม่พ้นหิมะเลย ต้องผ่านไปกี่วันวะเนี่ยพอจะพ้น เดี๋ยวไปเอาชีวิตรอดบนแพบ้างครับนะ จากนั้นก็ไปเอาชีวิตรอดอื่นๆต่อ อารีนาอาจจะไม่ได้นี่แหละ เพราะไม่มีนี่สมาธิในการเล่นมันนะ มันเล่นยาก มันไม่ได้ยากอยู่ที่อารมณ์ของตัวเอง แม่งทั้งที่ตัวเองก็ชอบเกมแนวนี้ แต่กูเสือกเล่นไม่ได้เรื่อง บอกไม่ถูกว่ะ มันก็ต้องไปหาหมอก่อน แค่นั้นเอง ช่อง YouTube ก็ทำผ่านกฎมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย ไม่กูผ่านกฎ YouTube มาตั้งนานแล้ว ผ่านกฎ YouTube มาแบบกี่ปีแล้วยังไม่ได้อะไรเลย โอ้ยมึงจะร้อนเหี้ยอะไรขนาดนั้น เอ้ยกูมาจากทางไหนวะเนี่ยข้างหน้าโอเคไป เผื่อเจอครับเผื่อเจอ เจอวัวอีก จะฆ่ามันทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ครับ วัวมันก็ไอ้นี่อยู่ เนื้อมันให้เยอะอยู่ เฮ้ยเดินมาไกลแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนครับนอนนอนนอน เอาดินปิดครับ แม่ง10 กว่านาทีแล้ว กูยังไม่เจอเหมืองเลย ตี 1จะตี 2แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ผมมัวแต่บ่นครับบ่นเรื่องในอดีตมัวแต่บ่น กูมาจากทางไหนวะทางโน้นโอเค งั้นมาทางนี้ เพื่อเจอมงเจอม้า เฮ้ยใช่ม้าปะเนี่ย เฮ้ยเจอม้า เอาม้ามา เจอม้าแล้ว หมูป่าครับไม่ใช่ เฮ้ยม้ากูไปไหนอะเฮ้ย ไอ้สองเองมานี่ เฮ้ยม้าหลายตัวเลย ขอม้าตัวอื่นสีอื่นแล้วกัน กูจะหนาวตายแล้วเดี๋ยว เอาวิ่งมาโดนไฟเองไอ้ห่า ไอ้เหี้ยวิ่งมาโดนไฟเอง ผมขอม้าตัวนี้แล้วกัน เอ้ยมานี่เอ้ย เออมานี่เองมานี่ เอ้าทำไมกูเป็นอย่างนี้วะ เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เออ ก็อยู่ถูกส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ได้เนี่ย ไอ้ม้าพวกเหี้ยเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย มึงวิ่งชนต้นไม้มึงตายแล้วเนี่ย อ้าว เอ้าหมากูหลุดไอ้ห่านี่ ไอ้เหี้ย กูงงอยู่เมื่อกี้กูหันซ้ายหันขวาให้มันง่ายจังวะ เฮ้ยฟักทองเนี่ยวะเฮ้ย แม่งใช้ชีวิตยากว่ะ มันไอ้นี่มากเลยอ่ะเดินมาแบบมึงไม่มีหาเหี้ยอะไรให้กูเลยอ่ะ กูจะเป็นหวัดตายอ่ะเอาจริง โอ้หมากูไม่มีแรงจะโดด ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยไม่ใช่กูจะตีมึง แน่เฮ้ย แม่งหมามันกลัวกูดิ กูไม่จะตีมึง เอากินไปมึงอ่ะ กูยังหาเหี้ยแล้วมาเผาไอ้คุยนี่ไม่ได้เลย ขุดลงล่างแม่งเลย เพื่อไปเอาไอ้นี่ หินมาเผาเนี่ย เจอแล้วหิน แม่นี่กู จะเน่าเสียแล้ว คุยถอก ตัดไม้ก่อนไม่มีขวานก็ใช้มือแม่งเลย ตอนนี้มันอยู่โคตรไกลแล้วคนดู มันไม่เจอเหมืองใหญ่ๆอ่ะ ผมก็ไม่มีเวลาที่ทำคลิปยาวนานอะไรขนาดนั้นอ่ะ แค่ชั่วโมงเดียวมันก็นานละ เอาอย่างนี้ก็นี่แล้วสิ แม่งเกราะกูก็แตก ขอขุดทางไปก่อนแล้วกัน อ้าว มันอยู่ใกล้ๆไอ้ห่าเอ้ยขึ้นมากูตาย เป็นควายนักหนาวะ แค่มันขึ้นม้ามึงตายเลยเนี่ยเฮ้ย เป็นควายนักหนาเนี่ย เอ้าในปืนกูอะ เฮ้ยปืนกูอยู่ไหนเฮ้ย กูไม่ยอมด้วยปืนกูหายกูไม่ยอม ดินปืนกูก็หายอีก เอ้าเฮียกูจะเน่าเฮ้ยกูจะแข็งตายแล้ว เอ้าปืนกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ปืน กูตรงไหนวะ กูยังไม่เห็นปืนเลยเฮ้ย เป็นหวัดอีกกูโอ้ยหาแล้วติดอยู่นั่นแหละ เอ้ย กูจะเน่าตายก่อนเนี่ย เอาแล้วปืนกูอยู่ไหนทีนี้ เอ้ยปืนกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้มึงก็วางเกินเนาะ กูไม่ได้วางแหน่ดูมันวางดิ ไอ้ห่าเนี่ย เอ้ย เครื่องกูก็จะไปอีก ไอ้เหี้ยเนี่ย หายไปแล้วปืนกู ไอ้ห่าหายไปเฉยเลยทีนี้ ไม่เหมือนกูเริ่มใหม่เลยทีนี้ปืนหาย ขึ้นม้าแม่งตาย กูอยากให้กูขึ้นม้าแล้วกูตายเหมือนกับในเกมที่หายเลย เสือกไม่ตายเหี้ย คุยอะไรคุยอะไรสัตว์ฮะฮะ ไหนอ่ะมันเก่งในเกมไอ้เหี้ย เอากูเจอปืนกูคืนแล้ว มึงตีให้โดนดิฮะนี่ ไอ้เหี้ย กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็น มันตีไม่ค่อยจะโดนนั่นนะกูตีไม่ค่อยจะโดนนี่ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยหมีเหี้ยเนี่ย โอ้ยมึงมาไล่ฆ่ากูอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยของกูจะหายไอ้ชิบหายเนี่ยอยากยิงหมา ก็ไม่ได้ยิง มึงดูดิ อยู่กันเต็มเลยอะดูดิ อือหือ โอ้ยมันเยอะชิบหายเลย มึงดูนะถ้ากูขุดดินนอนนะ ดูนะขุดดินนอนปุ๊บมันหายเลยของอ่ะ แม่ถ้าของกูหายกูเลิกเล่นเลยเนี่ย เอ้ย โอ้มึงวางที่ซัวไอ้ห่า เกราะก็จะพังอีก แม่งหายไปเยอะเลยอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอดินปงดินปืนแม่ง มากูก็หายอีก กูสาหาเจอ เนี่ยของกินกูไม่เห็นแล้วแม่งหมดแล้วของกินกูเกลี้ยงเลย มีแต่ปืนเนี่ยตอนนี้ เอาให้กูเพื่ออะไรกูไม่ต้องการ กูต้องการของกูคืนเนี่ยตอนนี้ ไม่เห็นไหมของอ่ะตอนนี้ไม่เห็นแล้วเนี่ยหายหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยดินปงดินปืนกูไม่เห็นแล้ว โอ้ยเหี้ยดินปืนก็ไม่มีอะไรวะเนี่ย กูปิดเกมเลยดีกว่าไหมอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะดวงซวยขนาดเนี้ย ว่ะมาดูเปลี่ยนเกมเล่นดีกว่าไหม ไม่ขี้เกียจฟาร์มใหม่แล้วตอนเนี้ย ของหายหมดแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปจบเลยแล้วกันเนาะ เปลี่ยนเกมเถอะนะ โอเคดินปืนเจอครับดินปืน ได้ไฟฝอยไม่หมอยไปอยู่ไหนวะ เป็นหวัดตายอีกแล้ว ของไม่ครบก็โอเคปิดคลิปครับจบเลย กูเหนื่อยแล้วไม่เล่นมานานแล้ว เพชรก็ไม่เต็มตัวสักทีแม่ง เอาจริงตอนนั้นถ้าไม่ขุดลงไปแม่งไม่เจอเพชรนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ค่อยสบายด้วย จะไปสบายได้ไงวะเงินซื้อข้าวยังไม่เด็ก โอเคเขาดูนะคลิปนี้ขอเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกัน ขอเป็นคลิปสุดท้ายนะ ไม่รู้ในอนาคตอาจจะกลับมาเล่นเกมบ้าบอนี่อีกนะ โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้า บ๊ายบาย